เสียงกระซิบจากท่านยมเตือน 4 วันเกิดนี้ มีสิทธิ์จะถูกหวยรวยเบอร์ ในวันที่ 16 เมษายนนี้ 100% ให้คำทำนายดวงชะตาและวาสนาที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นจากหมอดูหลายสำนัก ได้ทำนายถึงดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดใน 4 วันนี้ จัดอันดับวันเกิด 4 วันนี้ที่จะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ได้เงินล้าน เดือนเมษายนนี้คือจุดเปลี่ยนแปลง เมื่อได้เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์สำหรับใครคนใดก็ตาม ที่เกิดใน 4 วันนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถือว่าเป็นบุญของตัวท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดขุมทรัพย์ให้รวยแล้ว โชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับแบบงงๆราวกับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวท่าน แบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าหากว่าไม่เชื่อห้ามลบหลู่ไปเด็ดขาดคำทำนายต่อไปนี้จะอิงจากไพ่ตำราโบราณ โหราศาสตร์เป็นตำราที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และเป็นไพ่ดูดวงที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น และยังได้นำเอาเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีชีวิตที่ดี อย่างยืนยาว ไว้ในท้ายคลิปวิดีโอนี้ รีบเช็คด่วนสำหรับท่านคนใดก็ตามที่เกิดใน 4 วันเกิดนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบุญเก่าจะหนุนนำและจะส่งผลมาเป็นเงินทองโชคลาภลอย และความโชคดีในชีวิตจะเกิดขึ้นดังปาฏิหาริย์ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวและเตรียมใจสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้เลย โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับชีวิตถึงคราวจะรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ชีวิตดีแบบก้าวกระโดดดีแบบทวีคูณ ดวงจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จะกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เพราะจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่จากการถูกรางวัลที่ 1 เงินล้านจะมากองอยู่ตรงหน้าไม่เชื่อห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาด สวัสดีท่านผู้มีบุญและบารมี ยินดีทุกๆท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนาของท่านผู้เกิดใน 4 วันเกิดดังต่อไปนี้ ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของตัวท่าน อย่าคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนาย แต่ให้คิดว่านี่คือดวง และคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของตัวท่าน และให้ทุกคนนั้นพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ไว้เลยว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวย และห้ามพลาดคำทำนายนี้เป็นเด็ดขาด เพราะใน 1,000 ปีจะมีเพียงครั้งเดียว วาสนาสูงเสียเหลือเกินสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้สำหรับคนที่เกิดในวันพุธมีดวงชะตาและวาสนา อันสูงส่งมีบุญญาธิการสูง ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายสำหรับคนที่เกิดในวันพุธมีดวงชะตาและวาสนา มากมายโดยทรัพย์สินและเงินทองอันมากมายอย่างมหาศาลสำหรับคนที่เกิดในวันพุธมีความสามารถในการสื่อสาร สร้างพูดสร้างเจรจา พูดจาสะสานคล่องแคล่ว เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณสามารถปรับตัวกับทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้ในอดีตชาตินั้นเป็นคนที่มีบุญและวาสนา เป็นลูกเทพลูกเทวดา เป็นคนที่มีความสลาดและหลักแหลม เป็นคนที่มองคนค่อนข้างจะขาด จึงทำให้รู้ว่าจะเจรจา และวางตัวกับอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในวันพุธนั้น มีบุญญาธิการสูง มีบุญเก่าคอยหนุนนำ โชคชะตาฟ้าลิขิตทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความโชคดีเข้าหา สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้ มักจะได้โชคจากความฝัน มีดวงที่จะถูกหวยรวยเงินล้านในหลายครั้ง เรียกได้ว่าเป็นคนดวงเฮงและดวงปังเอามากๆ ในบรรดาวันเกิดอื่นๆเลยก็ว่าได้ เหตุผลก็คือคนที่เกิดในวันพุธนี้จะร่ำรวย อย่างมหาศาลนั่นก็คือ ในดวงการงานจะโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้ จะมีโอกาสได้รับการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะได้รับโปรเจกต์ที่สำคัญที่จะสามารถสร้างผลงานที่ดี และโดดเด่นในอนาคตได้ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายงานการสื่อสาร เทคโนโลยีและการตลาด และจะได้รับโชคลาภลอยจากการเจรจา ด้วยทักษะการพูดและการโน้มน้าวใจคน สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนั้นยังจะสามารถทำผลงานในด้านธุรกิจ หรือจะได้รับข้อเสนอดีๆ ที่จะนำพาให้เงินหลั่งไหลเข้ามา อย่างมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง การลงทุนจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ เป็นเดือนที่เหมาะกับการลงทุนสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ โดยเฉพาะ การลงทุนในตลาดหุ้นอสังหา หรือธุรกิจออนไลน์ที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล สำหรับคนที่เกิดในวันพุธสามารถสร้างฐานะตัวเอง ให้ร่ำรวยและเป็นเศรษฐีได้ เพราะในตำราโหราศาสตร์โบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันพุธนี้มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทองที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และจะได้รับการสนับสนุนและความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงานที่จะคอยช่วยเหลือและสนับสนุน ให้ตัวของท่านนั้นประสบความสำเร็จได้ง่าย สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนั้นสามารถก้าวหน้าในอาชีพการงาน และสามารถสร้างอาชีพและฐานะให้ร่ำรวยเร็วมากกว่าคนอื่นๆ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนั้นมีดวงชะตามหาเทพที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เพราะเป็นคนมีบุญญาธิการสูง นั่นก็เพราะว่าหมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณ ที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือ ได้เห็นนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นว่า ในครั้งหนึ่งตัวของท่านนั้นเป็นเหล่าเทพเหล่าเทวดา ที่มีความเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอยู่ ก็เลยอยากมาหาประสบการณ์ในโลกมนุษย์ เพราะว่าตัวของท่านนั้นเป็นคนมีบุญญาธิการสูง ถึงแม้จะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่เมื่อถึงวัยกลางคน ชีวิตของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จ มีเงินและทองอันมากมายมหาศาล มีวาสนาแห่งความโชคดีมากกว่าคนอื่น มีสิทธิ์จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกอับได้ไม่นาน โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ หากว่าตัวของท่านผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นได้ทำบุญ กับคนแก่คนชรา ยิ่งจะเพิ่มบุญวาสนาและบารมีของตัวท่านนั้นให้มากมายอย่างมหาศาล ที่สุดแห่งดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในวันศุกร์ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเป็นชายหรือหญิง จะเป็นคนที่มีความสามารถในการดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาหา เพราะเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ผู้ใหญ่มักจะเมตตาและเอ็นดู มีเพื่อนสนิทมิตรสหายอันมากมายทำให้มีโอกาสในการทำงาน หรือมีโอกาสและช่องทางในการทำมาหากิน ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ ถึงแม้ว่าในวัยเด็กถึงวัยกลางคน จะมีชีวิตที่ค่อนข้างจะลำบาก เพราะบางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่พออายุมากขึ้นรับรองได้เลยว่า ท่านที่เกิดในวันศุกร์จะไม่ลำบากอย่างแน่นอน จะรู้จักเอาตัวรอดและมีช่องทางในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ที่จะทำให้ฐานะของตัวท่านนั้นดีขึ้น จากคนที่เคยขัดสนเรื่องเงินเงินทองทอง ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐี ร่ำรวยมีเงินและทองอันมากมายอย่างมหาศาล เหตุผลที่คนเกิดในวันศุกร์จะร่ำรวยในเดือนนี้นั่นก็คือ ดาวศุกร์จะส่งพลังงานแห่งโชคลาภ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิด จะเคลื่อนย้ายไปในตำแหน่งที่ดีในช่วงนี้ทำให้การเงินของคนที่เกิดในวันศุกร์มีความมั่นคงและมั่งคั่ง ดวงชะตาจะดึงดูดกระแสเงินสดให้เข้ามาหา ทุกทิศทุกทาง ชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ จะดีหมดทุกสิ่งดีหมดทุกอย่าง หากท่านใดมีธุรกิจส่วนตัว จะมีความเจริญรุ่งเรืองและเติบโต ธุรกิจของตัวท่านนั้นจะได้รับผลตอบแทน โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่นร้านอาหาร และการท่องเที่ยว และในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า ตัวของท่านนั้นจะได้โชคจากการเสี่ยงดวง จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ จะมีเงินอันมากมายมหาศาล สามารถปลดหนี้ปลดสินให้แก่ตนเองและคนในครอบครัวได้ สามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ และยังนำเงินที่ได้นี้ไปซื้อบ้านหลังใหญ่ ซื้อรถคันใหม่ที่สวยหรู จะไม่มีความขัดสนเรื่องเงินเงินทองทองอีกต่อไป สำหรับดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์จะมีโอกาสได้ทำธุรกิจใหม่ๆ ที่มีความเสี่ยงแต่ก็จะได้รับผลตอบแทนอันมากมายมหาศาล และคนที่เกิดในวันศุกร์มี คือความสามารถดึงดูดโอกาส ด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวของคนที่เกิดในวันศุกร์นั่นเอง และในเรื่องของธุรกิจจะมีผู้สนับสนุนและช่วยเหลือผลักดัน ให้ชีวิตของตัวท่านนั้นก้าวไปสู่ความมั่นคงและมั่งคั่ง เรียกได้ว่าคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ มีความโชคดีในอาชีพการงานสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ ตัวของท่านนั้นจะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้าน มีเงินและทองอันมากมายมหาศาลตราบนานเท่านาน ดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นี้จะมีบุญเก่าคอยหนุน ดวงชะตาดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกอับได้ไม่นาน ชีวิตก็จะหลุดพ้น จากความลำบากกากรรมทั้งหลายทั้งปวงสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ทำบุญให้มากเพื่อเป็นการต่อดวงชะตาบุญเก่า และชีวิตจะสบายไปตลอดชาติ คนที่เกิดในวันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เป็นคนที่มีบุญและวาสนาดวงชะตาพื้นฐาน ของคนที่เกิดในวันเสาร์นี้ มีจิตใจที่สูงส่ง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่าคนที่เกิดในวันเสาร์นี้ คือลูกเทพลูกเทวดาลงมาเกิด เกิดมาเพื่อจะใช้ชีวิตกับความร่ำรวย เกิดมาเพื่อจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จากการถูกหวยรวยเบอร์ จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จากคนที่เคยขัดสนเรื่องเงินเงินทองทอง ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไรก็จะเกิดแต่ความสำเร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาชีวิตถือว่าหนีไม่พ้นจากความร่ำรวยอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ไม่ว่าจะทำการทำงานอะไร ก็จะมีเพื่อนร่วมงานและผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่าย เนื่องจากคนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนมีบุญวาสนาสูง เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ต่อให้ชีวิตไม่มีอะไรเลย ก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจูน เพราะคนที่เกิดในวันเสาร์นี้มีแต่ทำดีไม่เคยคิดร้ายกับใคร นั่นก็เป็นเพราะคุณงามความดีของคนที่เกิดในวันเสาร์ ที่จะมีชีวิตที่รุ่งเรืองและก้าวกระโดดสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากกว่าคนอื่นๆ เพราะจะได้รับโอกาสที่ดีคือหน้าที่ตำแหน่งการงาน ที่ใหญ่โตและเป็นเจ้าคนนายคน โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนคนอื่นๆ และในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันเสาร์นี้ จะมีโชคครั้งใหญ่เข้ามาหลายครั้ง เข้ามาเปลี่ยนชีวิตจากหลังมือเป็นหน้ามือ เปลี่ยนจากดวงร้ายกลับกลายมาเป็นดวงดี เปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐี ดวงดีมีเงินและทองอย่างมหาศาล เพราะจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้าน สามารถนำเงินที่ได้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ตนเองและคนในครอบครัว แถมยังได้นำเงินที่ได้นี้ไปซื้อบ้านหลังใหญ่ ซื้อรถคันใหม่ที่สวยหรู สามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ และเพื่อเป็นการต่อยอดบุญต่อยอดดวงชะตา ให้ตัวของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น ปล่อยปลาไหล 9 ตัว เพื่อให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น การเงินและการงานมีความไหลลื่น ชีวิตดีไม่มีติดขัด มีเงินไหลนองทองไหลมาตราบนานเท่านาน สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นวันแห่งดวงอาทิตย์ นั่นก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความสว่างไสวและพลังงาน ความมั่นคงและความเป็นผู้นำ บนความเชื่อในทางโหราศาสตร์โบราณ ได้กล่าวไว้ว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้เป็นคนมีบุญและวาสนา เกิดมาพร้อมแสงสว่างแห่งดวงพระอาทิตย์ ในสมัยโบราณที่บอกเอาไว้ว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านของการงาน และมักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนในสังคม การมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีพลังในการตัดสินใจ ถือเป็นจุดเด่นของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ โดยที่มีดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าของวันเกิด จึงมักจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่อนข้างจะสูง ในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้นำ หรือการทำธุรกิจขนาดใหญ่ คนที่เกิดในวันอาทิตย์จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายก็ตาม แต่ก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยความสามารถของตัวเอง และมีความมุ่งมั่นที่สูงของตัวเองเป็นหลัก และในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้เป็นคนมีบุญมีวาสนา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคุ้มครอง ทำให้ดวงชะตาชีวิตนั้นหนีไม่พ้นจากความร่ำรวยอย่างแน่นอน จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยช่วยเหลือ ทำให้ถูกหวยรวยเบอร์ ทำให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จากคนที่เคยขัดสนเรื่องเงินเงินทองทอง จะต้องกลับกลายมาเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เพราะว่าตัวของท่านนั้นจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้าน อยากได้เงินเงินต้องมา อยากได้ทองต้องได้ทอง เป็นคนที่มีบุญวาสนาอันสูงส่งและมีปัญญาที่หลักแหลม จึงทำให้ตัวของท่านนั้นปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ชนิดที่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกอับได้ไม่นาน ชีวิตในวัยกลางคนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะร่ำรวยอย่างมหาศาล จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและค้ำจูน ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้า ชีวิตดีไม่มีตกอับอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวของท่านนั้นมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และเพื่อเป็นการต่อยอดวาสนา และเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง ให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นทำบุญเกี่ยวกับไฟ ด้วยการถวายน้ำมันตะเกียง หรือหลอดไฟแก่วัดวาอาราม เพื่อเป็นการเพิ่มแสงสว่างกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้าตราบนานเท่านาน เมื่อท่านฟังมาถึงจุดนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยอยู่ในใจตัวเองว่า ทำอย่างไรดวงก็ยังไม่ดีทำอย่างไรดวงก็ยังไม่เด่น ชีวิตในปัจจุบันก็ยังมีความทุกข์ยากลำบาก มีแต่ความเหน็ดเหนื่อยไม่มีความสุขสบาย ทั้งกายและใจ ชีวิตยังมีแต่ความติดขัด ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกิน ทั้งๆที่หลายคนก็เกิดวันเดียวกัน แต่ในตำรายังได้บันทึกและกล่าวเอาไว้อีกว่า ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ และร่ำรวย เมื่อถึงวัยกลางคน ดังนั้นแม่หมอจะได้นำเอาเคล็ดลับ ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยและเป็นเศรษฐีภายในข้ามคืน มาให้เพื่อเป็นอานิสงส์ผลบุญ และให้ตัวของท่านนั้นจงแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้ได้อานิสงส์ผลบุญกลับคืนมาหาตัวของท่านร้อยเท่าพันทวี อย่างเช่นเดียวกัน สำหรับ2เคล็ดลับต่อไปนี้ เป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เป็นการเบิกเอาบุญเก่าออกมาหนุนให้ชีวิตของท่านในตอนนี้จะไม่ขัดสนเรื่องการเงินอีกต่อไป เพื่อจะทำให้ชีวิตของตัวท่านนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เคล็ดลับที่ตัวของท่านเองอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อน เมื่อได้รับรู้ถึง2เคล็ดลับต่อไปนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยอย่างทันตาเห็น และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ดีแบบทวีคูณ เมื่อตัวของท่านนั้นได้ทำตาม2เคล็ดลับดังต่อไปนี้ ชีวิตของท่านเมื่อทำอะไรลงไปแล้ว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมา ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะประกอบอาชีพใด จะเป็นพ่อค้าแม่ขาย จะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ชีวิตของตัวท่านนั้นสามารถลืมตาอ้าปาก และมีหน้ามีตาในสังคมได้อีกต่อไป ให้ความจนและความลำบากทั้งหลายทั้งปวงจงหายไป ความร่ำรวยอันมหาศาลเข้ามาแทนที่ ถ้าหากว่าตัวของท่านพร้อมแล้วไปเริ่มเคล็ดลับข้อที่1ได้เลย สำหรับเคล็ดลับข้อที่1นั่นก็คือ การตอบแทนบุญคุณบิดามารดา พ่อหรือแม่ ผู้มีพระคุณที่คอยฉุดดึงให้ชีวิตของเรา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองผู้สนับสนุน และคอยค้ำจูน คอยช่วยเหลือตอนที่เราตกอับ สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะประกอบอาชีพใด ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง พบเจอแต่ความสำเร็จและปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ชนิดที่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เลยก็ว่าได้ และสำหรับเคล็ดลับข้อที่2นั้นก็คือ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้ตัวของท่านนั้นน้อมจิตอธิษฐาน แล้วกล่าวคำว่า ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาในวันนี้ ให้ไปถึงบุคคลที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในภพชาติไหน ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินเอาไว้ ทั้งรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ขอให้หยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกัน สำหรับเคล็ดลับในข้อที่ 2 นี้ จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง หยุดจองเวรจองกรรมให้ชีวิตของท่านนั้น ได้หลุดพ้นจากกรรมเก่า ทำให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ที่คอยฉุดดึงให้ชีวิตของท่าน ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ให้ปลดปล่อย ให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตราบนานเท่านาน โดยไม่มีสิ่งติดขัดใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าหากใครคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบ แล้วพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับสิ่งที่ตัวของท่านนั้นปรารถนามานาน อยากจะให้เป็นจริง เพื่อเป็นการสร้างปาฏิหาริย์ให้แก่ตัวของท่าน แล้วชีวิตของตัวท่านนั้นจะสมหวังดังปรารถนาทุกประการอย่างแน่นอน และเพื่อเป็นการเพิ่มทวีความปรารถนา และเพื่อเป็นการสนับสนุนให้คำทำนายนี้เป็นจริงและศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น จงกดแชร์คลิปนี้ออกไป ไม่เชื่อห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาด ตัวของท่านเท่านั้นที่จะสมหวังดังปรารถนา แม่หมอเองจะขออธิษฐานให้ทุกๆท่านนั้น ที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นตราบนานเท่านาน